สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการลบรายการสินค้าที่เราเคยลงขายในแอป Shopee นะคะ วิธีการง่ายๆก็คือให้เรากดเข้ามาในแอป จากนั้นก็กดตรงฉันนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ร้านของฉันค่ะ อ่า กดที่ร้านของฉันแล้วจะได้หน้าแบบนี้นะคะ แล้วข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นรายการสินค้าของเรานะคะ ที่เราเคยลงขายไว้ จากนั้นเราก็ลองมาดูรายการสินค้าของเรานะคะ ว่าเราจะลบตัวไหน ถ้าสมมุติเราจะลบตัวนี้นะคะ มันยังลบไม่ได้นะคะ แบบนี้มันไม่มีที่ให้ลบ พอกดแก้ไขเข้าไป ก็ไม่มีตรงไหนที่แบบว่าเป็นปุ่มลบนะคะ ก็คือเราจะลบตรงนี้ไม่ได้เลย เราต้องเลื่อนขึ้นมาแล้วก็ไปที่สินค้าของฉันนะคะ พอกดเข้ามาในสินค้าของฉัน จากนั้นเราก็เลื่อนไปสินค้าที่เราต้องการจะลบได้เลยค่ะ เราจะลบอันนี้นะ แล้วทีนี้ให้เรามากดที่เพิ่มเติม เพิ่มเติมแล้วก็เลือกลบได้เลยค่ะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ ที่ลบคำผิดนะคะ ก็หายไปแล้ว เนี่ยค่ะ หายไปแล้ว ค่ะ วิธีการลบก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ